It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 548 กับดิฉัน ชุติมา สีบำรุงสาสน์ หรือพี่ชูของพวกเราทุกคนนะคะ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เข้มแข็งเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องการ และองค์ประกอบหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือการสื่อสาร การสื่อสารที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งคือการสื่อสารเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงาน การประพฤติปฏิบัติตัว ให้สอดคล้องเป็นไปตามเป้าหมาย และแนวทางที่องค์กรต้องการ ใน EP ที่ 546 ชูได้ชวนคุยถึงเรื่องการบริหารการปฏิบัติงานเพื่อความยั่งยืน จึงอยากจะชวนท่านผู้ฟังคุยต่อใน EP นี้ ถึงการสื่อสารผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าการให้มุมมองหรือ Feedback เพื่อให้การบริหารองค์กรมีประสิทธิภาพและมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ Feedback หรือการให้มุมมอง เชื่อว่าพวกเราทุกคนรู้จักกันดี เพราะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับการสื่อสารในทุกบริบทของชีวิตพวกเราอยู่แล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พวกเราให้ความสำคัญกับการให้มุมมองหรือ Feedback มากน้อยเพียงไร และ Feedback หรือมุมมองมีความสำคัญต่อพวกเราอย่างไร การให้มุมมองในองค์กรถือเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้เข้าใจถึงเรื่องสำคัญๆเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงาน ความคืบหน้าในการทำงานตามเป้าหมาย พฤติกรรมของบุคลากร ซึ่งอาจจะให้ในรูปแบบของระดับบุคคล หรือในระดับกลุ่มงาน การให้ feedback หรือมุมมองอาจใช้ได้ทั้งกับบริบทของลูกค้า สินค้า นโยบาย กระบวนการ รวมไปถึงการให้ feedback ในระดับบุคลากร เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อให้ทราบถึงผลของการทำงานทั้งที่เป็นความคาดหวัง และที่กำลังจะเกิดขึ้น ประโยชน์ของ feedback หรือการให้มุมมอง เป็นการใช้ข้อมูลเพื่อการพิจารณาปรับปรุง เน้นย้ำการทำงาน หรือพฤติกรรม รวมไปถึงเพื่อใช้ในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมการให้มุมมองหรือ feedback จึงมีความสำคัญ การใช้ feedback ไม่ว่าจะเป็นในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดี ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ค่ะ feedback จะเป็นข้อมูลที่มีค่าเพื่อใช้ในการตัดสินใจ ในองค์กรชั้นนำที่มีผลประกอบการดีเด่น การใช้ feedback จะใช้เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และจะใช้ feedback ทุกส่วนงานทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คู่ค้า ผู้บริโภค บุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆ องค์กรชั้นนำเหล่านั้นจะไม่เพียงแต่ตอบรับ มุมมองต่างๆที่ได้รับมา หากยังตอบสนองทำการวิเคราะห์ และนำข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไปใช้งานด้วย เรื่องที่เราจะต้องตระหนักอยู่เสมอมีอะไรบ้างคะ ลองมาดูกันนะคะ ประเด็นแรก ไม่ว่าจะอย่างไร การให้มุมมองหรือ feedback จะมีอยู่เสมอ ถ้าเราถามคนในองค์กรว่าการให้มุมมองจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างแบบไหนบ้าง อาจจะได้คำตอบว่าก็น่าจะได้มาจากการสำรวจ การประเมินผลการปฏิบัติงาน หรือการประเมินการอบรม แต่ในความจริงแล้ว การให้มุมมองมีอยู่รอบตัวเราค่ะ ทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับใครสักคนในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ลูกค้า ผู้บริโภค คู่ค้า มันคือการสื่อสารมุมมองแทบทั้งสิ้นค่ะ เรื่องที่2นะคะ การให้มุมมองหรือ feedback ควรได้รับการรับฟังอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไม่ว่า feedback หรือการให้มุมมองจะเป็นรูปแบบการพูดคุยหรือจากการผ่านการสำรวจ ผู้ให้ feedback จะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะส่งไปถึงและส่งต่อข้อมูลที่มีคุณภาพ ดังนั้น เมื่อไรก็ตามที่เรามีการจัดให้มีการสำรวจเพื่อสอบถามมุมมอง ควรให้ความกระจ่างกับผู้ให้คำตอบเหล่านั้น ถึงความสำคัญรวมถึงประโยชน์ของการใช้งานนะคะ ประเด็นถัดมาค่ะ การให้มุมมองหรือ feedback จะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้การทำงานดีขึ้นค่ะ เมื่อเรามีการร้องขอมุมมองหรือความคิดเห็นหรือ feedback จะช่วยให้พนักงานเกิดแรงกระตุ้นในการที่จะทำงานของตนเองให้ดีขึ้นค่ะ พนักงานของเราจะรู้สึกมีคุณค่า และรู้สึกชื่นชมที่ได้รับโอกาสในการแสดงความคิดเห็นหรือมุมมองที่จะช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจ อีกทั้ง การร้องขอมุมมองจากลูกค้าผู้บริโภค คู่ค้า ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันด้วยนะคะ Feedback ยังเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพงานค่ะ แต่หลายครั้งที่พวกเราใช้การให้มุมมองหรือ feedback แบบผิดวิธี ด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการในการให้ feedback จากการวิจารณ์เชิงลบกลายเป็นวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ นั่นจะทำให้เป็นหนทางที่ดีที่สุดนะคะ ในการนำข้อมูลมาดำเนินการปรับปรุงและเพิ่มผลิตผลของงานค่ะ และประเด็นสุดท้ายที่พี่อยากจะพูดถึงก็คือการให้มุมมองหรือ feedback เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ การใช้เวลาในการสอบถามและเรียนรู้ว่าผู้อื่นมีประสบการณ์อย่างไรในการทำงานของพวกเราองค์กรของเรา การให้ feedback อย่างสม่ำเสมอเป็นเรื่องสำคัญสำหรับองค์กรโดยรวม เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับเป้าหมาย การสร้างกลยุทธ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ ปรับปรุงความสัมพันธ์ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาองค์กรให้เจริญเติบโตและยั่งยืนค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ว่าหัวหน้าหรือผู้นำเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นการให้มุมมองหรือการใช้ feedback ให้เข้มแข็ง วันนี้พี่ชูมีทิปง่ายๆมาฝากนะคะสำหรับท่านผู้ฟังที่เป็นหัวหน้าทีมหรือผู้นำองค์กรลองนำกลับไปใช้งานกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ การให้มุมมองหรือ feedback เป็นเรื่องที่ต้องทำประจำค่ะ ควรสร้างให้เกิดขึ้นเป็นประจำรวมทั้งติดตามด้วยการลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จะทำให้การใช้ feedback กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความเปลี่ยนแปลงขององค์กร ทีมงานและธุรกิจค่ะ ข้อพึงระวัง อย่าปล่อยให้กระบวนการให้มุมมองหรือ feedback เป็นเฉพาะงานเร่งด่วนเฉพาะกาลโดยเด็ดขาดนะคะ ประเด็นถัดมานะคะต้องให้มีบริบทที่ชัดเจนค่ะ การพูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยปราศจากข้อมูลประกอบที่ชัดเจนย่อมไม่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป้าหมายคือเพื่อให้เราเห็นถึงจุดอ่อนและการพัฒนาที่ดีขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องชี้ให้เห็นถึงผลกระทบที่มีต่อการทำงาน ธุรกิจ และบริษัทโดยรวมค่ะ ย้ำเน้นให้เห็นถึงความสำคัญที่บุคคลท่านนั้นๆมีต่อองค์กร การพูดถึงมุมมองหรือ feedback โดยปราศจากบริบทที่เหมาะสม ยากนะคะที่จะทำให้คนยอมรับได้อย่างเต็มใจ เรื่องต่อมานะคะ อย่ากลัวที่จะให้ feedback เพื่อการปรับปรุงค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนคงอยากจะเป็นหัวหน้าหรือผู้นำที่อยากให้ลูกทีมรัก แต่ถ้าเราเป็นผู้นำที่ไม่หลีกเลี่ยง และพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ การให้มุมมองหรือ feedback ที่เหมาะสมแม้ว่ามันจะยาก น่าจะทำให้เราเป็นผู้นำที่ได้รับความชื่นชมมากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกค่ะ หรือบางครั้งอาจจะเจ็บปวดที่จะต้องให้ feedback เชิงลบ แต่เมื่อเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มันจะเป็นรางวัลที่ดีสำหรับการเป็นผู้นำ จำไว้นะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ จงเป็นผู้นำที่พาทุกคนไปสู่เส้นทางแห่งการพัฒนาค่ะ เรื่องต่อมาก็เป็นอีกเรื่องยากเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือการยอมรับถึงผลกระทบที่อาจจะตามมา การให้ feedback หรือมุมมองเป็นเรื่องยากอยู่แล้ว แต่ก็ใช่ว่าเราจะประสบความสำเร็จทุกครั้งในการให้ feedback นะคะ หลายครั้งเช่นกันค่ะที่เราเองอาจจะผิดพลาด อาจจะให้ความเห็นในจุดที่ผิดพลาดไป แต่ทั้งหมด นั่นคือส่วนประกอบของการสร้างภาวะผู้นำค่ะ การฝึกหัดการให้มุมมองหรือ feedback ยิ่งทำบ่อยมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะเป็นการพัฒนาตัวเรายิ่งขึ้นนะคะ เรื่องต่อมาการให้ feedback หรือมุมมองในฐานะของหัวหน้างานหรือผู้นำ ควรจะมีความสอดคล้อง เป้าหมายขององค์กรนะคะ การใช้ feedback ของหัวหน้าจะมีความหมายมากยิ่งขึ้น มีความยิ่งใหญ่มากขึ้น หากมีความสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรทั้งในส่วนของ อาชีพของพนักงานและการพัฒนาตนเองค่ะ ในฐานะของหัวหน้างานหรือผู้นำ ขอให้เตรียมความพร้อมทำความเข้าใจกับเป้าหมายให้ชัดเจน ก่อนที่เราจะให้มุมมองกับพนักงานของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้มันไม่ถูกก็อาจจะก่อให้เกิดผลลบ หรือไม่ได้รับการยอมรับเช่นกัน การให้มุมมองหรือการให้ feedback ของหัวหน้างานหรือว่าผู้นำเนี่ยมันจะแสดงออกถึงความใส่ใจ ใช้ภาษาที่เหมาะสมเพื่อให้ทีมงานรู้สึกว่าพวกเขามีคุณคอยให้ความช่วยเหลือเข้าใจแม้ในยามที่เกิดความผิดพลาด ใส่ใจเข้าใจในสิ่งที่พนักงานต้องการ รวมทั้งให้อภัยเมื่อเกิดความผิดพลาดอันอยู่นอกเหนือการควบคุมของพวกเขา ในการให้มุมมองหรือ feedback ควรกำหนด การติดตามผลด้วยนะคะ ในทุกโอกาสที่เราจะเริ่มใช้การให้มุมมองหรือ feedback ควรกำหนดเวลาในการติดตามผลความคืบหน้า รวมถึงเช็คสอบความเข้าใจถึงสิ่งที่กำลังพูดถึง สิ่งที่ต้องการให้แก้ไขปรับปรุง หรือสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้วและควรทำให้ดียิ่งขึ้น การกำหนดการติดตามจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจถึงเป้าหมายและผลลัพธ์ที่ต้องการค่ะ และช่วยให้การประชุมในการให้มุมมองครั้งต่อไป มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องต่อมานะคะ แม้ว่าการให้ feedback หรือการให้มุมมองจะเป็นเรื่องของการที่เราสื่อสารค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือ ฟังก่อนพูด การฟังมุมมองของทีมงานเป็นเรื่องสำคัญ และจะช่วยให้เราทราบถึงข้อมูลและมุมมองก่อนที่เราจะให้ความเห็น รวมทั้งเป็นการช่วยให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ในฐานะของหัวหน้างานหรือผู้นำ เราต้องมีความรับผิดชอบต่อการบริหาร feedback ทีมงาน การให้ feedback ควรจะเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา รวมถึงให้ความช่วยเหลือให้เครื่องมือที่จะช่วยให้พนักงานของเราได้เรียนรู้นะคะ การเตรียมตัวจะช่วยให้เราสามารถที่จะให้มุมมองที่ยืนอยู่บนความเป็นมืออาชีพ หลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัว และให้ความเห็นที่เป็นประเด็น ไม่ใช่การท่องบทค่ะ ซึ่งจะเป็นการให้มุมมองหรือ feedback แบบสร้างสรรค์นะคะ และทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวของการใช้บริบทของมุมมองในองค์กรอย่างสร้างสรรค์นะคะ อยากให้ตระหนักไว้เสมอค่ะ ว่าการใช้มุมมองหรือ feedback ที่ดี จะช่วยสร้างแรงกระตุ้นเชิงบวก สร้างความมีส่วนร่วม และเพิ่มช่องทางในการสื่อสารที่ดีขึ้นให้กับองค์กร รวมทั้งสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มีคุณภาพค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอน ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วค่ะ กลับมาติดตาม A Cup of Culture แก้วต่อไปกับพี่ชุในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.